สวัสดีครับ เช้าวัน พุธนะครับผม วันที่ 8เนาะ นะครับ เดือนมกราคมพ.ศ. 2567นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าวันพุธ นะครับ ที่ 8 เดือนมกราเนาะนะครับก็ จะพา เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ พามา ขี่รถรอบ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ก็ชม วิวสวยๆข้างทางเนาะข้างถนนนะครับทุกท่าน ชมถนน โล่งๆนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับท้องฟ้าสวยๆนะครับเนาะ นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง เส้นทางรัฐนะครับทุกท่าน แต่ว่า หลุมเยอะนะครับแถวนี้เนาะนะครับ ถนนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านดูอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ เนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านดูแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตนะครับ เห็นไหมทุกท่านนกนะครับนกซิวตัวขาวเนี่ยนกเรียวนะตัวอะไรไม่รู้ นะครับ เห็นไหม เขาเรียกว่านกหยังก่อน เป็นตุ่มเลยเนาะ นะครับ ตัวสีขาวนะครับทุกท่านนะเห็นไหม เอ้ยจุดบรรยากาศนะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับ นกนะครับนก ทุกท่านเคยเห็นไหมนกอะไร พอมันเจอคนมันก็ตื่นนะครับ เห็นไหมอยู่ในต้นไม้นั่น ตัวสีขาวนะ น่าจะไปหมดแล้วแหละ นะครับทุกท่าน ตัวสีขาวนะครับทุกท่าน ตัวสีขาวนะ ที่นี่นี่ <laughs> ดูทุกท่านมาดูอะไร เห็นไหม ปลาเยอะนะอย่างนี้เนาะ มีแต่ปลาตัวใหญ่เลยนะครับ เห็นไหม เยอะมากนะครับ เจ้าของ สร้างเขายังเจ้าของ ก็ยังไม่มาสู่นะครับ นกนะครับนกตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกท่านเนาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ไปต่อนะครับ เมื่อกี้พาทุกท่านชมนกนะครับนกตัวใหญ่ นะครับ เขาเรียกว่านกอะไร ตัวสีขาวนะครับทุกท่าน ผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะครับชื่อนกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวสีขาวนะ นกเป็ดก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับตัวสีขาวเนาะ มาเป็นฝูงเลยนะครับมาเป็นฝูงพอมันเจอคนเนาะมันก็ตื่นนะครับตื่น ก็บินหนีนะครับบินหนี ว่าจะถ่าย ทุกท่านอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนาะ มันก็ไปหาที่ใหม่หาที่หลบนะหลบคนเนาะ นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นทาง ลัดนะครับออกจากโรงพักไปบ้านดุสูงนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะเข้า โรงพักนะครับ คือว่าสถานีตำรวจนะครับทุกท่านครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ ผมก็มาประจำนะครับเส้นนี้นะครับ มาประจำนะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับทุกท่าน ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ มาโรงพักมาทำอะไรไม่ใช่เลยครับไม่ได้มาโรงพักนะแค่ ขี่รถผ่านเฉยๆนะครับทุกท่าน พาชมบรรยากาศเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะออกจาก โรงพักไปเข้าสู่เส้นทางถนนใหญ่นะครับหรือว่าถนนสายขุขันธ์ไปศรีสะเกษนะครับทุกท่าน เส้นนี้นะครับเส้นใหม่นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่ง ทำยังไม่เสร็จนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็หัวใจ ทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดทั้งติดตามนะครับผม วิดีโอคลิปนี้ นะครับก็ จะขอลา ทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ